ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูฮีโร่ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ beta เวียดนามของเรานะครับผมมีชื่อว่าน้อง Ailin ครับเป็นสาย carry mage หรือเปล่านะฮะก็คือมันเป็นเหมือน carry แล้วก็เป็นโจมตีเป็นเวทเป็นหลักนะทุกคนก็ค่อนข้างแปลกใหม่ดีนะครับก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ skill ของตัวละครนะฮะใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองนะครับและเติมไวเข้าภายใน ห้า นาทีเท่านั้นนะฮะและอย่าลืม add ไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะครับพี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูงๆ rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทมี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ขึ้นหน้าเพจนี้เลยครับ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะครับย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะครับถ้าสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับมาฮะก่อนอื่นเนี่ยเรามาที่ skill passive หรือ skill ติดตัวของตัวละครอย่าง Ailin ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายิงครบสามครั้งนะครับมันก็จะยิงแรงขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นนะทุกคนทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าระยะวงเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเรายิงครั้งที่สามนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลมาว่าการโจมตีธรรมดาของ Ailin เนี่ยปกติมันจะเป็น damage เวทนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามัน bug หรือว่ามันถูกปรับมาใหม่ให้เป็นกายภาพนะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าการโจมตีธรรมดาของ Ailin เนี่ยมันจะเป็นเวทหรือเป็นกายภาพแน่นะครับทุกคนแล้วก็ความสามารถอีกหนึ่งอย่างนะครับของ Ailin นะครับทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าเวลาเรายิงเนี่ยมันจะมี stack สีฟ้าขึ้นครับเมื่อเราเก็บ stack สีฟ้าเต็มเนี่ยตัวเรานะครับมันจะมีการแบบว่าเดินจุกนิดหนึ่งนะครับมันจะมีความแบบมันจะพุ่งเร็วนิดหนึ่งนะทุกคนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายืนยิงอยู่กับที่นะครับมันก็จะไม่พุ่งนะครับผมมันจะพุ่งก็ต่อเมื่อเราขยับอนาล็อกทางด้านซ้ายมือนะฮะมันก็จะแบบฟึบฟับฟึบฟับไปแบบนี้นะฮะนี่ก็เป็น skill ติดตัวของ Ailin แบบคร่าวๆนะฮะส่วนไอ้ stack สีขาวเนี่ยผมจะค่อยพูดถึงกับ skill สามแล้วกันนะเพราะ stack ขาวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ skill สามแบบรวนๆเลยนะฮะต่อมาครับมาที่ skill หนึ่งนะครับไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็คือเอาไว้ใช้ slow ศัตรูครับตรงนี้เนี่ยศัตรูจะ slow ลงได้นะครับก็คือเราต้องปล่อย skill ไปนะฮะแล้วก็ให้ศัตรูเนี่ยเดินมาชนกับขอบ skill ของเรานะครับตรงนี้เนี่ยศัตรูก็จะ slow ลงเลยครับตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทั้งคนแล้วก็ creep เลยนะทุกคนสร้างความเสียหายเวทนะฮะ skill นี้นะครับ damage เวทมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยคือมันค่อนข้างปล่อยได้ไกลนะครับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันสามารถใช้แบบเป็น slow เป็นหมู่ได้ไหมถ้าเกิด slow หมู่ได้ด้วยนี้ก็ถือว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะต่อมาครับ skill ที่สองนี้นะครับก็ทำความเข้าใจไม่ยากครับก็คือเมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วมันก็จะมีความแบบว่าพุ่งๆนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะเพิ่มความเร็วโจมตีด้วยนะฮะการเพิ่มความเร็วโจมตีเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มเท่าไหร่แน่นอนครับผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่มตามจำนวนเลเวลที่เราอัพ skill สองนะทุกคนยิ่งเราอัพ skill สองเยอะเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเพิ่มความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ ต่อมาครับมาที่ skill สามหรือ skill ultimate นะครับอันนี้ก็เป็น skill highlight ที่สุดของตัวละครเลยนะครับก็คือเมื่อเรากดเนี่ยมันจะทำการเปิดวงแบบนี้นะฮะแล้วเราก็จะสามารถยิงกระสุนเวทออกไปได้นะครับตรงนี้เนี่ยสามารถติดคีได้ด้วยนะครับทุกคนเป็นพลังเวทแบบล้วนๆเลยนะฮะก็สามารถเปิดวงแล้วก็เดินไล่ศัตรูได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมจำนวนของนัดที่ยิงออกไปเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ stack แล้วก็จำนวนนัดของเรานะครับผมตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถดูจำนวนได้แบบละเอียดเนี่ยก็คือทางด้านขวาล่างนะครับจะมีจำนวนเลขบอกแบบละเอียดเลยนะหรือจะดูจาก stack ก็ได้นะครับทุกคนตรงนี้นะครับวิธีการเก็บ stack เนี่ยมีทั้งหมดอยู่สามรูปแบบหลักๆนะฮะก็คือการโจมตีธรรมดาให้ครบสามครั้งเนี่ยแล้วก็จะได้มาหนึ่งนัดนะครับส่วนการใช้ skill หนึ่งเนี่ยก็จะได้มาหนึ่งนัดครับส่วนการใช้ skill สองเนี่ยเราจะได้มาทั้งหมดสองนัดนะครับก็นั่นแหละฮะนี่ก็คือการเก็บ stack ของ ultimate skill ของเรานะครับทุกคนครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับของการเก็บ stack นะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะเยอะหรือไม่เยอะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเลเวลของ skill สามด้วยนะครับอย่างเลเวลแรกของ skill ที่สามนะครับมันเก็บได้เยอะสุดเนี่ยคือสิบสองนัดนะฮะส่วนเลเวลที่สองเนี่ยมันเก็บได้สิบห้านัดครับแล้วส่วนตาเลเวลสามของ skill สามนะครับผมได้สูงสุดคือสิบแปดนัดนะฮะแล้วก็ ultimate skill นะครับมันยังส่งผลกับไอเทมบางชิ้นด้วยนะครับอย่างเช่นอากอนี่กับพวกกระทา slow อะไรพวกนี้นะฮะมันก็ติด skill passive ของไอเทมได้นะครับย้ำว่าบางชิ้นเท่านั้นครับตรงนี้เนี่ยผมยังไม่รู้นะฮะว่าชิ้นไหนติดได้บ้างแล้วก็ชิ้นไหนเนี่ยไม่ได้นะครับทุกคนก็ต้องไปลองทดลองกันดูนะฮะก็นั่นแหละครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ skill ของน้อง Ailin แบบคร่าวๆนะครับตอนนี้เนี่ยข้อมูลแบบละเอียดเนี่ยมันยังไม่มานะทุกคนเพราะมันเป็นตัวแค่ beta เท่านั้นครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการปรับอะไร skill ของ Ailin เนี่ยมันใหม่หรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นะครับก็นั่นแหละครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้คนละหนึ่งทีเนี่ยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย